สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะพามาทำแกงส้มนะคะ แกงส้มผักรวมใส่กุ้งนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็จะมาตำพริกแกงก่อนนะคะ พริกแกงแดงนะคะ ใส่ลงไปหรือว่าพริกแกงเผ็ดนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็มีกะปินะคะ ใส่กะปิด้วยนะคะ กะเอาตามปริมาณเลยนะคะ กะปิก็ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ 1 ช้อนชา แล้วเราก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ เนื้อปลานิลนะคะ เนื้อปลานิลทอดนะคะ หรือว่าจะเป็นปลานิลต้มก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เอาไปใส่ลงไปโขลกกับพริกแกงนะคะ พริกแกงเมื่อกี้นี้นะคะ กับกะปิด้วยนะคะ ก็โขลกให้เข้ากันนะคะ ใส่เนื้อปลาลงไปด้วยเพื่อที่จะให้น้ำแกงเขามีความเข้มข้นนะคะ พอดีไม่มีพริกแกงส้มนะคะ ก็จะเอาพริกแกงแดงนะคะ มาตำใส่เนื้อปลานะคะ ใส่เนื้อปลาใส่กะปิ โขลกประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก ได้แล้วนะคะ ต่อไปก็ไปแกงกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วนะคะ หม้อเดือดแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาพริกแกงใส่ลงไปนะคะ เอาพริกแกงใส่ลงไปเลยนะคะ คนๆ นะคะ คนๆ ให้พริกแกงละลาย นี่นะคะ พริกแกงก็จะมีความเข้มข้นนะคะ มันก็จะข้นๆ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ผักลงไปนะคะ ใส่หัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าลงไปเลย เดี๋ยวปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ รอไชเท้าสุกก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็หัวไชเท้าเริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ตักฟองออกก่อนนะคะ ตักฟองออกเพื่อให้น้ำแกงใสน่ากินนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ กลิ่นหอมหอม โอ้ย ขออภัยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ผักบุ้งนะคะ ใส่ผักบุ้งไทยลงไปนะคะ ผักบุ้งไทยหรือว่าผักบุ้งแก้วนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็กดๆให้จมนะคะ กุ้งจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่ากุ้งจะสุกง่ายนะคะ กุ้ง ถ้าใส่ลงไปตอนนี้เดี๋ยวจะสุกเกินไปเนาะ กุ้งก็จะแข็งนะคะ จะแข็งจะไม่อร่อยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบผักสุกมากก็ไม่ต้องต้มนานนะคะ ถ้าใครเอาแบบสุก เอาแบบผักนิ่มก็ต้มนานนิดนึงนะคะ จะปรุงทีหลังนะคะ จะใส่ผักก่อนนะคะ จากนั้นเราก็เติมผักกาดขาวนะคะ ใส่ผักกาดขาวลงไป ผักกาดขาวใส่เยอะๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะยุบตัวลงไปนะคะ ตอนนี้เต็มหม้อแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะยุบลงไปเองนะคะ แล้วก็ใช้ทัพพีกดๆ สักพักหนึ่งเขาก็จะยุบตัวลงไปนะคะ นี่นะคะ ยุบตัวลงไปแล้วนะคะ จากนั้นเราค่อยมาปรุงนะคะ มาปรุง ก่อนอื่นนะคะ ก่อนปรุงนะคะ ใส่กุ้งลงไปก่อนนะคะ เอากุ้งใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ ค่อยๆวางนะคะ ค่อยๆวางกุ้งลงไป อย่าเพิ่งคนนะคะ อย่าเพิ่งคน เดี๋ยวกุ้ง เดี๋ยวจะคาวนะคะ เอาวางกุ้งลงไปก่อน สักแป๊บหนึ่งนะคะ สักพักหนึ่งแล้วค่อยคนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คนได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาปรุงนะคะ ด้วยน้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามก็เอาไปแช่เย็น ไม่ใช่ แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำ หรือว่าจะเอามาต้มนะคะ เอามะขามมาต้ม แล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ เราก็เช็คดูนะคะ พอผักสุกแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งเขาจะสุกเกินไปเนาะ ปิดแก๊สแล้วเดี๋ยวเราก็มาปรุงรสนะคะ เมื่อกี้ใส่น้ำมะขามไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลา 1 ทัพพีนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติดูก่อน ขาดเหลืออะไรแล้วก็ค่อยเติมเอานะคะ เติมน้ำมะขามอีกนิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็น้ำปลาอีกหน่อย น้ำปลาลงไปนะคะ ค่ะ แกงส้มก็เสร็จแล้วนะคะ แกงส้มผักรวมกุ้งสดนะคะ สุกเรียบร้อยแล้ว กลิ่นหอมๆนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แกงส้มผักรวม สดร้อนๆนะคะ กินกับข้าวสวย อร่อยมากๆเลย มีกุ้งตัวโตๆเลยนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วกับข้าววันนี้นะคะ แกงส้มผักรวม ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนล ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ